ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Simple Man นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโรงรถของผมนะครับ ซึ่งอากาศค่อนข้างหนาวนะครับ วันนี้อยู่ที่ประมาณ 3 องศานะครับ ซึ่งในโรงรถนี่จะไม่มีฮีตเตอร์นะครับ ก็อากาศค่อนข้างเย็นสำหรับ garage ปูนนะครับ ที่ ระบบทำความร้อนข้างในไม่มีของตัวเองนะครับ ทุกคนต้องเอา heat มาเองนะครับ ซึ่ง ฮีเตอร์ที่ผมใช้ที่ garage ที่ผมทำอยู่เนี่ยก็จะเป็นถังแก๊สนะครับ เป็นถังแก๊สโพรเพนนะครับ 100% ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาแสดงให้ดูครับว่า heat ที่ผมใช้นั้นเป็นยังไง เพราะว่าวันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนถังใหม่นะครับ heat เก่าเพิ่งหมด ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาของอุปกรณ์ฮีเตอร์ทำความร้อนนะครับใน garage ของผมนะครับ ซึ่งจะต้องใช้กับ ถังแก๊สแบบนี้แหละครับ เหมือนกับที่เมืองไทยที่เราใช้ทำกับข้าวกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือเชื้อเพลิงที่อยู่ข้างในนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถังแก๊สทั่วไปเนี่ยจะใช้ โพรเพน ประมาณ 10% นะครับ แล้วก็อีก 90 นี่จะเป็นบูเทนนะครับ ซึ่งถังแก๊สประเภทนี้จะใช้ไม่ได้ในพื้นที่อากาศหนาวนะครับ เพราะว่าบูเทนเนี่ยมันจะไม่ลอยขึ้นในอากาศ ถ้าอากาศ เนี่ย ประมาณ ต่ำกว่า 5 องศานะครับ ซึ่งใน garage ของผมเนี่ยไม่ศูนย์ก็ติดลบนะฮะ ซ่อมกันหนาว ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ถ้าใครที่ ซ่อมหรือว่ามีกิจกรรมอะไรใน garage เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ถังแก๊สประเภทโพรเพน 100% นะครับ ซึ่ง ก็จะมีเขียนนะครับ ภาษาที่จะใช้คำว่าโพรพานนะโพรพานอ่านว่าโพรพาน ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบและวิธีการใช้ฮีเตอร์ของผมกันครับ ติดตามชมครับ เอาละครับเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ฮีเตอร์ของผมนะครับ ซึ่ง อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นตัวจุดแก๊สนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนกับ เครื่องฉายหลอด ปกติแล้วถ้าใช้ในบ้านเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นหลอด UV นะครับ หลอดร้อนหลอดฮีเตอร์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะใช้กันตามร้านอาหารนะครับ ที่มี terrace เปิดในช่วง autumn หรือว่าสปริงนะครับ ซึ่งมันจะกระจายความร้อน เหมือนกับเรดาร์ฉายนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแก๊สแทน ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆจะเลือกใช้ ฮีเตอร์ประเภทนี้นะครับ จะต้องเป็นสถานที่ค่อนข้างเปิดนะครับ เพราะว่า มันจะมีไอของแก๊สเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลา ซึ่งถ้าเป็นในที่ปิดเนี่ยมันจะอันตราย อย่างเช่นในห้องในบ้านในอพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าใน garage ที่เปิดประตูหรือว่ามีอากาศถ่ายเทสะดวกเนี่ยอันนี้ใช้ได้ไม่อันตรายนะครับ ก็ ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆก็ ง่ายๆครับเบสิกเหมือนกับเตาแก๊สจุดที่บ้านเลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นวาล์ว แล้วก็มีสาย ต่อมาจนถึงชุดประกอบวาล์วนี้นะครับ ในส่วนนี้จะต้องติดตั้งกับถังแก๊สนะฮะ ซึ่งการติดตั้งก็ไม่ง่ายครับ แต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆถ้าใครสนใจจะใช้ฮีเตอร์ประเภทนี้นะใครที่อยู่ กลุ่มประเทศหนาวนะครับไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆคอยตรวจรั่วนะครับ สม่ำเสมอ เกือบจะทุกครั้งเลยแหละจะต้องตรวจรั่วเพราะว่า โอกาสรั่วมันก็มีนะครับเวลาที่วาล์วที่ถังเนี่ยมันเปิด ก็เพื่อความปลอดภัย 100% ครับควรจะตรวจตลอดเวลา ทีนี้เรามาในส่วนของถังกันบ้างนะครับผม ก็ เป็นถังใหม่นะครับ ซีลมาจากที่ร้านเลยนะครับซึ่งผมเองก็ต้องไปขนมาเองนะครับ ถามว่ากลัวไหมก็ ศึกษามาแล้วนะครับว่ามันมีความปลอดภัยนะครับเวลาขนก็พยายามตั้งถังอย่านอนถังนะครับ แต่ถ้าใครคุ้นตาบ้านเราพวกรถขนแก๊ส ที่ใส่ในรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็จะอีกเรื่องนึงเลยนะครับซึ่ง เราก็ ไม่ว่ากันเนอะเพราะว่ามันก็เขาก็ขนกันได้อะแต่เรา ถ้าถามว่ามาตรฐานของต่างประเทศเป็นยังไงก็คือ ห้ามนอนถังแล้วก็พยายามอย่าให้มันกระแทกมากนะครับ และที่สำคัญก็คือ อย่าให้มันรั่วนะครับซึ่งพวกถังแก๊สพวกนี้ถ้ารั่วมันจะมีกลิ่นนะครับ เพราะเขาจะใส่กลิ่นให้รู้ว่ามันมีเป็นแก๊สนะครับ ทีนี้เรามา unboxing กัน ก็เดี๋ยวผมจะต้อง ติดตั้งตัว จานฉายร้อนนะครับตรงนี้แล้วก็ต่อวาล์ว เดี๋ยวผมจะเปิดวาล์ว โอเค ก็เวลาเราติดตั้งวาล์วเนี่ยในส่วนของตรงนี้จะมี ปะเก็น1ชิ้นนะครับซึ่งเขาจะให้มา แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้ปะเก็นอ่อนนะครับอีกประเภทหนึ่งมันจะติดตั้งง่ายกว่าแล้วก็ ความปลอดภัยเหมือนกันครับ แล้วก็ปิดเปิด ดูลูกศรนะครับ อันนี้ลบนี่บวกก็คือให้มั่นใจว่าปิดนะเวลาปิดก็ หมุนตามเข็มนาฬิกา ส่วน วาล์วเวลาขันนี่ก็ มันจะเป็น เกลียวย้อนศรนะครับ หรือว่าเกลียวซ้ายซึ่งอันนี้ถ้าใครที่จะติดตั้งก็ อย่าหมุนผิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าทำไมหมุนไม่เข้าสักทีมันเป็นวาล์วเกลียวซ้ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาติดตั้งพร้อมกันเลยครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ install ในส่วนของจานฉาย ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเรียกว่าอะไร เรียกว่าจานฉาย เพราะว่าเวลาเราเปิดแก๊สเนี่ย ไอร้อนมันจะส่วนหนึ่งคือจะขึ้นบนนะครับ ขึ้นบนหลังคา ซึ่งก็จะดีมันจะกระจายความร้อน แล้วก็ ส่วนของจานฉายด้านหน้าเนี่ยความร้อนก็จะมาด้วยนะครับ ก็ต่อมาครับขั้นตอนเกือบจะ สุดท้ายละ และเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด แล้วก็มีส่วนที่ อ่อนไหวที่สุดในการใช้ถังแก๊สเนี่ยนะครับ ก็คือจุดข้อต่อระหว่างเกลียวกับวาล์วเข้าจานฉายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้อง ใส่ วาล์วขันเกลียว เกลียวซ้ายนะ อย่าลืมแล้วก็ปะเก็นเขาก็ให้มานะครับ ในส่วนนี้แต่ว่าผมจะชอบใช้ปะเก็นอ่อนมากกว่านะครับ มันจะง่ายกว่า ซึ่งเดี๋ยวอันนี้จะเป็นสำรองไป เพราะว่าปะเก็นนี้มันก็ข้อเสียมันก็มีนะฮะก็คือขาดง่าย แต่ว่า ถ้าใช้แล้วเนี่ยมันก็จะรั่วยากกว่า ปะเก็นแข็งนะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยครับ ดูกันสดๆไปเลย โอ้นี่ หนาวมากนะครับ มือแข็งละ เดี๋ยวผมไปเอาคัตเตอร์ คัตเตอร์อยู่นี่ <coughs> ก็ถังแก๊สนี้นะครับ ผมใช้มาเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ตั้งแต่เช่ากาลาจนี้นะครับ ซึ่ง ผมจะใช้ ปีละถังเท่านั้นเองครับ ใช้บ่อยไหมก็บ่อยนะ แต่ว่ามันก็ไม่เปลืองนะครับ ถังหนึ่งในประเทศที่ผมใช้อยู่นี่ก็จะราคาอยู่ที่ เมื่อกี้เพิ่งซื้อมา 16.5 ยูโรนะครับ ก็ไม่แพงนะ ถ้าใช้เป็นประเก็นไฟฟ้าจะเปลืองกว่า นะ แล้วก็ถ้าเป็นถังแก๊สชนิดบูเทนผสมโพรเพน ก็จะถูกกว่าประมาณ 2-3 ยูโรนะครับ แต่ว่า ถ้าใช้ในหน้าหนาวเนี่ยมันยิงไม่ขึ้นนะ ฮีทมันไม่ออก โอเคครับ เวลาติดตั้งก็เล็งให้มัน อยู่ตรงกลางไม่บาด แล้วก็ นี่ นึกถึงสมัยตอนเอารถไปติดแก๊สเลยนะฮะ ต้องคอยเช็ครั่ว เกลียวซ้าย ขันไป แล้วก็ใช้ประแจปากเนี่ยครับ เพราะว่า เกลียวมันใหญ่ เวลาติดตั้งก็บิดอย่าแรงมากนะครับ เพราะว่าประเก็นจะทะลุ ต้องใช้ความพอดี ผมว่าเท่านี้แหละโอเค เห็นไหมเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมาครับ เช็ครั่ว อันนี้เป็นสเปรย์เช็ครั่วโดยเฉพาะนะครับสำหรับ อุตสาหกรรมแก๊สนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ใช้แบบไทยได้ครับ ก็คือเอา ฟองน้ำผสมกับ ซันไลต์นะแล้วก็เอามาป้ายนะครับ ถ้าเห็นว่ามีฟองปุดๆเนี่ยตอนที่เราเปิดวาล์วแล้วเนี่ยก็แสดงว่ารั่วนะครับ ให้เช็คขันให้แน่น เช็คใหม่อีกทีอย่าให้รั่ว อย่าให้ซึมแม้แต่นิดเดียวนะครับ อันตราย ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันครับ แล้วก็ลองเปิดดู เห็นไหมครับ มันจะยิงเป็นฟองออกมา ให้เช็คทั้งสองด้านนะครับผม อารมณ์เหมือนตอนเอารถไปติดแก๊สเลยครับ ติดแล้วกลับมาบ้านก็ต้องมานั่งเช็ครั่ว ใครที่ใช้รถใช้แก๊สนี่จะเข้าใจอารมณ์นี้ดีนะครับผม <laughs> โอเค ทีนี้ก็เปิดวาล์วครับ เช็ครั่ว วาล์วแข็งจริง โอเค เปิดให้สุดเลยนะครับ น่าจะรอดนะ รอบเดียวผ่าน เช็ครั่ว อีกครั้งหนึ่ง อย่าให้มีฟองปุดๆนะ มีนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับผม ความปลอดภัยมาอันดับหนึ่ง ถ้าใครจะเป็นสาย DIY นะครับ แนะนำเลยว่า subscribe ช่องผมซะ Oh, you got a message. เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆครับผม ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจัดโฟกัสก่อน วิธีการเช็ครั่วถังแก๊ส ใครที่ใช้ถังปิกนิกในครัว หรือว่านอกสถานที่ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ ทุกครั้งที่เราใช้ เช็คแก๊สต่อวาล์วอะไรพวกนี้มีความจำเป็นนะ นี่ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึม ถ้าซึมนี่มันจะปุดๆออกมาเลย แล้วก็ ที่สำคัญต่อมาครับ ถึงแม้ว่าอันนี้คือจุดหลักแต่ว่าเนื่องจากว่าชุดแก๊สของเราเนี่ยมันก็มีข้อต่อหลายจุดนะครับ ก็ควรจะเช็คพร้อมกันไปเลยทีเดียวนะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น แก๊ส regulator นะครับ ก็ เช็ครั่วด้วย แล้วก็ข้อต่อ เอาง่ายๆว่าทุกครั้งที่ install ทุกครั้งเนี่ย เช็คตลอดนะครับ ทุกข้อทุกจุดเลย อย่าให้พลาด สายก็ดูได้ด้วยตาเปล่านะครับ อันนี้ไม่มีรั่วนะ ต่อมาครับที่คอนี่ก็จำเป็นเหมือนกัน ในนี้ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ ฝาถังทุกครั้งที่ได้มา1 2 3ถังที่3 3 ปีปีละถัง ก็ถือว่าคุ้มครับผม เอาละครับ ต่อมาก็ถึงวิธีสุดท้ายแล้วครับ ขั้นตอนก็คือการจุด จานฉาย เตาแก๊สนะครับผมก็ ไม่ยากครับ ขั้นตอนก็คือเปิดวาล์วข้างหน้าแล้วก็จุดไฟแช็กให้เกิดประกายไฟด้านหน้าเตานะครับ อันนี้ไม่มีตัวจุดอัตโนมัตินะ ก็กดแช่ไว้ประมาณ3 วินะครับ ให้แก๊สเดินเข้าไปในรังผึ้งนะครับ แล้วก็ จุดประกายอย่างที่บอกไว้ก็มาดูกันเลยครับ ตอนนี้เตาเดินแล้วนะครับ กดแช่ไว้อีกนิดนึง ให้แก๊สเข้ารังผึ้งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปล่อย ก็เดี๋ยวเมื่อเวลาเตา ทำความร้อนได้สักประมาณ3นาทีถึง5นาทีเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ คราวนี้ความร้อนก็จะคงที่ แล้วก็ ให้ความร้อนกับฮีเตอร์ใน garage ของเราได้อย่าง พอเพียงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับโรงรถของผมมันเป็น อู่เปิดแบบนี้นะครับผมประตูน่าจะเปิดตลอดเวลา แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีแผงลมผ่านนะครับ ซึ่ง ก็การใช้ฮีเตอร์แบบนี้มันก็ ถามว่าความร้อนกักอยู่ไหม ก็อยู่นะ แล้วก็ระบายอากาศค่อนข้างโอเค เหมือนกับเป็นการจุดเหมือนเผาทิ้งนะครับ แต่ว่ามันเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการ ใช้ถังแก๊สแบบนี้ครับ เพราะว่า ถังแก๊สเนี่ยมันจะเป็นฮีเตอร์ที่ราคาถูกที่สุด ในสารระบบของฮีเตอร์ทั่วไปนะครับ แต่เตือนนะครับว่าห้ามใช้ ในห้องปิดก็คือเช่นในห้องในบ้านเนี่ยห้ามใช้นะครับ เห็นมันประหยัดถูกๆเนี่ย แต่ว่ามันมีอันตรายของมันก็คือเรื่องของกลิ่น ในการเผาไหม้ออกมาแล้วเนี่ยกลิ่นแก๊สจะยังมีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูจานฉายร้อนครับผม เอาละครับ ตอนนี้ฮีเตอร์ของเราก็ ร้อนได้ที่แล้วครับผม แล้วมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ซึ่งหมายถึงว่า มันทำความร้อนของมันเต็มที่แล้วณตอนนี้นะครับ ก็ไอร้อนก็จะขึ้น ข้างบนนะครับ มันก็กระจายออกแล้วก็ ข้างหน้านี้ ก็ร้อนนะครับ เนี่ย มาถึงผมละ ผมรู้สึกได้เลย ก็เท่านี้แหละครับ จะซ่อมอะไรก็คอยระวังนะครับ เรื่องน้ำมันก็ผมก็จะถอยรถออกไปนะครับ ถ้าซ่อมอะไรที่เกี่ยวกับน้ำมัน แล้วก็หรือการบริการ ตรงโต๊ะ service ตรงนี้ก็ทำได้ปกติครับ คอยระวังอย่าให้ประกายไฟน้ำมันมาโดนกัน ตามหลักทั่วไปนะครับผม ก็ ยังไงก็ตามผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ใครที่มี garage แล้วก็ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ นี่ผมพูดไป ไอออกปากไปนะ ก็อากาศมันหนาวนะครับ ก็ระวังสุขภาพอย่าให้ เป็นหวัดเป็นไข้นะครับฮีเตอร์ช่วยได้ครับผม ก็ยังไงฝากติดตามช่อง Life Simple Man นะครับ ใครที่เป็นพ่อบ้าน สายต่างแดนแม่บ้านนี่มีเยอะมากครับ แต่ว่าพ่อบ้านนี่ยังน้อยอยู่ก็ Subscribe เป็นเพื่อนกันนะครับ หรือว่าติดตามผม follow ทาง IG ด้วยก็ได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ ใครแอดมาก็เดี๋ยวจะแอดกลับไปนะครับผม โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ